เออวันนี้เราอยู่ที่มิวเซียมสยามนี่ต้องอ่านมิวเซียมสยามป่ะไม่รู้เหมือนกัน
Museum
เออมิวเซียมสยามโลโก้ก็คือเป็นคุณกบแดงป่ะเออ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
คุณกบแดงอ่ะ ที่ยืนที่ยืนอย่างเงี้ย
เป็น เป็นภาพวาดโบราณ
วันนี้ก็เป็น Night at Museum ซึ่ง
โก้ได้แล้วค่ะ
โกโก้ได้แล้ว
ของฉันเอง
ได้ก็คือมีโกโก้แล้วแล้วก็มีอะไรกันนะสั่งอะไรไปบ้างอะ
ปังเอ่อปังทอดอันนึงแล้วก็ milk คาราเมลอันนึง
เฮ้ยน่าสนใจปังทอดอ่ะอันนี้ว่างอยู่อันนี้ว่างอยู่ ใช่พี่บอยจะไปอยู่ฝั่งนู้น รู้สึกว่าตัวใหญ่มากอ่ะจริงถ้าเราต้องยืนบนนี้หรอ
อันนั้นคือช่องอะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นช่องลูกตาปะ
อืม
ใช่ปะเนี่ย
ใช่
เป็นโปรตีนบาร์รส peanut butter ลองกินดูลองกินดู
กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นเหมือนตุ๊บตับเนาะ
แบ่งหักแบ่ง
ตุ๊บตับใช่ปะฮะ เออแต่ว่ามันนิ่มกว่าที่คิดเยอะเลยนะ มันคือถั่วแล้วก็รสชาติถั่วมาก
ถั่ว
ถั่วตัดเหรอ
อืม อ่ะนี่ลองชิมดูเราจะยังไม่บอกส่วนผสมของมันจริงๆให้ฟังใช่แล้วแล้วเราก็ลงมาแล้วทำแบบประเมินจากการเรียบร้อยแล้วนะฮะสิ่งที่พี่เจ้าหน้าที่นะฮะได้บอกกับเราไว้ว่าสามารถที่จะสุ่มหยิบโปสการ์ดได้เลยเราก็เข้าใจว่ามีหลายแบบแต่หยิบมาทุกครั้งก็จะได้ปลัดขิก ฮะพร้อมคำอธิบายว่าปลัดขิกคืออะไรนะฮะคั่วไก่เจ้านี้อร่อยมากเลยอะแต่ว่ารอนานมากอะ เราสั่งตั้งแต่แบบหกโมงครึ่งเพิ่งได้เมื่อกี้เกือบทุ่มทุ่มกว่าแล้วอะทุ่มนิดๆแล้วอะรอครึ่งชั่วโมงอะอร่อยแต่อร่อยแต่อร่อยผักหวานมากเออวันนี้เราอยู่ที่มิวเซียมสยามนี่ต้องอ่านมิวเซียมสยามป่ะไม่รู้เหมือนกัน
Museum
เออมิวเซียมสยามโลโก้ก็คือเป็นคุณกบแดงป่ะเออ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
คุณกบแดงอะที่ยืนที่ยืนอย่างเงี้ย
เป็น เป็นภาพวาดโบราณ
วันนี้ก็เป็น Night at Museum ซึ่ง
โก้ได้แล้วค่ะ
โกโก้ได้แล้ว
ของฉันเอง
ได้ก็คือมีโกโก้แล้วแล้วก็มีอะไรกันนะสั่งอะไรไปบ้างอะ
ปังเอ่อปังทอดอันนึงแล้วก็ milk คาราเมลอันนึง
เฮ้ยน่าสนใจปังทอดอะ
นี่ไงเดี๋ยว
แต่ว่านี่ยังไม่หมดเลยเนี่ยนี่อเมริกาโน่กินกาแฟตอนดึก
ไม่เป็นไรกินได้ชิวๆกาแฟไม่มีเวลากาแฟคือกาแฟ
ๆสบายใจ ใช่กาแฟคือกาแฟกาแฟไม่มีเวลา
คืออาหารเป็น
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยลองกินดูแล้วเมื่อวันศุกร์คือวันศุกร์มามามิวเซียมสยามไปแล้วรอบนึงคนไม่ได้เยอะเท่านี้แล้วก็บรรยากาศชิลๆอะไรอย่างเงี้ยอากาศร้อนอยู่ๆมาวันนี้ตื่นมาเช้าแล้วอากาศเย็นรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแบบที่งงๆเหมือนกันอากาศวันนี้ก็เลยแบบว่าพี่บอยก็เลยบอกว่าให้แต่งตัวธีมวันคริสต์มาสก็เลยแดงมาเลย
เออแต่วันนี้ เย็น
ก็เลยแดงจริงๆอ่ะแดงและเขียวเพราะว่าเมื่อเช้าก็อยู่ที่เทสอยู่ที่งานเทส
อย่าบอกนะว่าเขียวคือผ้าห่ม
ไม่ใช่
อ๋อ เป็นเสื้อนอกเหรอ่ะ
ไม่ ไม่ถึงขนาดพอที่จะเอาผ้าห่มไปขนาดนั้นแต่ว่ามันควรเอาผ้าห่มไปจริงๆแหละเพราะว่าแอร์
เออ
ที ซี ดี ซี มันหนาวมากก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานอย่างนี้ก็เป็นงานประจำปีที่เรารอมานานมากงาน Night at Museum ที่มิวเซียมสยามเขาก็ร่วมมือกับอีกหลายๆพิพิธภัณฑ์เนาะเปิดในเวลากลางคืนให้เราได้แบบเดินเข้าไปเที่ยวข้างในข้างในก็มีพวกนิทรรศการหลายอย่างแล้วก็มี talk ข้างหน้ามาแสดงวิสัยทัศน์ในเรื่องของพื้นที่ทั้งเรื่องแบบเป็นสถานที่เป็นเรื่องของแบบการบริหารพื้นที่หรือว่าโบราณสถานหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเราชอบตรงที่ว่าเขาอะ talk กันสิบคนเลยนะเว้ยวันละสิบคนนะว่าตก สามวันคือ สามสิบ คน มหากาพย์รวมมากเลยอะไรเงี้ยมีดาวเด่นประจำวันก็แบบอย่าง Point of View มาแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้มีท่านชัชชาติสิทธิพันธ์มาปิดงานอะไรเงี้ย
ท่านชัชชาติไปปรากฏตัวในทวิตเตอร์เยอะมากวันนี้
ใช่ก็ฮอตมากเป็นคนที่ฮอตมากมิวเซียมสยามก็เป็นสถานที่ที่แบบอุ้ยลมหนาวมากเลยอ่ะ
หิมะจะตก
เฮ้ยลมหนาวมากเลยอ่ะจริง เก่งยังไม่ได้ปิดรายการใช่ปะ
ยัง
หรอจะปิดอย่างนี้เหรอ
ยังเราชอบมากเลยอ่ะมันเหมือนกับเป็นบรรยากาศแบบเนี่ยคือบรรยากาศของฤดูหนาวเว้ยที่แบบควรจะเป็นอย่างนั้น
จริงๆหน้าหนาวเหมาะกับการจัดงานต่างๆให้เราออกมาเดินแบบนี้
ใช่จริงๆพิพิธภัณฑ์ควรเปิดกลางคืน เพราะว่ากลางวันเนี่ยไม่อยากจะเมาส์เลยจริงๆอ่ะคือเอาจริงๆชีวิตคนกรุงเทพมันอับเฉามากอ่ะอับเฉาขนาดที่แบบว่าทำงานเลิก ห้าหกโมงอ่ะก็ไม่มีแหล่งเรียนรู้หรือว่าแหล่งแบบแหล่ง inspiration เปิดแล้วอ่ะเออทุกที่ล้วนปิดหมดแล้วตอนเวลาเลิกงานอ่ะแล้วอย่าแบบ
เหลือแต่ร้านข้าวอะไรเงี้ย
เปิดแต่ร้านข้าวผับบาร์กลางคืนร้านสุราต่างๆ
อืม
คนไปไหนคนก็ไปร้านนั้นน่ะแล้วมันมีอะไรที่แบบรื่นเริงบันเทิงใจให้เราได้แบบมาหา inspiration มาหาอะไรเรียนรู้มาหาอะไรอย่างเงี้ยดึกๆอ่ะเออมันควรจะมีอะไรดึกๆอย่างงี้ไงแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกก็แบบ
อืม
Night Museum เขาก็มีอยู่ทุกปี แล้วก็ปีนี้ก็จัดจบไปแล้วด้วยมาไม่ทันแล้วนะฮะทุกคน
อืม
เรามาวันสุดท้ายด้วยนะฮะควรจะมี
ก็คือเหมือนเป็น feel งาน festival ย่อมย่อมงานวัดย่อมย่อม
ใช่ เนี่ยอาอาจารย์ศิโรตม์ไปแล้วนะฮะอ๋อวันนี้มีอาจารย์อาจารย์อะไรอะ สักคนหนึ่งที่ขึ้นมาด้วยกันใช่ปะจากไว้จากไว้อะจำชื่อไม่ได้ อาจารย์พิษปะ
จากไว้
อาจารย์พิษปะไม่แน่ใจจะขึ้นด้วยก็ไปดูรายชื่อว่าใครมาบ้างเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่แบบเหมาะมากกับช่วงนี้ ถ้านึกถึงแบบว่าการมามิวเซียมเนี่ยหรือว่ามิวเซียมสยามโดยเฉพาะเนี่ยนะถ้าถ้าเจาะจงเลยเนี่ยความหลังกับมิวเซียมสยามเยอะมากมาตั้งแต่มาถ่ายเทปมิวเซียมสยามครั้งก่อนนู้นถ้าใครย้อนกลับไปดูเทปก็ไปดูได้
ตั้งแต่รายการเที่ยว
เราแปะไว้ให้ตรงนี้ ใช่แต่รายการเที่ยวแบบเขาเพิ่งเปิดโซนใหม่ของมิวเซียมสยามเลยจนวันนี้แบบเปิดเก่าแล้ว
จนตอนนี้ก็ยังเป็นจนตอนนี้ก็ยังเป็นนิทรรศการอันนั้นอยู่
ใช่เป็นนิทรรศการนั้นอยู่คือมันเป็นกึ่งถาวรเขาก็จะอยู่นานแบบ สาม สี่ ปี ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเปลี่ยนครั้งหนึ่งเราก็มาตั้งแต่แบบรอบที่แล้วที่แบบเปิดใหม่เปิดแรกเลยแล้วก็อันนี้เปลี่ยนมาเป็นรุ่นที่สองละเป็นถอดรหัสไทยตอนนี้มีนิทรรศการหมุนเวียนข้างล่างด้วยเป็นนิทรรศการอะไรนะหวยเกี่ยวกับหวยออกแบบแบบเหมือนเดินบนเดือเขาวงกตอะไรเงี้ยแล้วก็ห้องสุดท้ายเหมือนพวกเกมเอาตัวรอดแบบญี่ปุ่นน่ะมีประตูหลายๆบานให้เราเปิดอะแล้วปรากฏเปิดมาก็จะไม่เจออะไร
เออ
spoil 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 จริงๆมันมีโซนถ่ายรูปข้างหน้าที่เป็นแบบเล่นกับแสงกับเงาอยู่นะแล้วก็มันจะมีนิทรรศการที่จะมีแค่เฉพาะกลางคืนก็คือเหมือนเป็นภาพถ่ายอะ
อืม
เอออันนั้นก็น่าสนใจแต่ว่าเป็นภาพถ่ายที่เป็นกระจกแล้วเราต้องเอาไฟฉายอะไปส่องเพื่อให้เห็นภาพแล้วภาพมันจะฉายเป็นเหมือนฉายหนังอะแผ่นฟิล์มหนังอะอยู่ตรงด้านหลังอันนี้สวยข้างบนชั้นสอง
อืม ข้างหน้า อ๋อ
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองต้องขึ้นไปชั้นสองก็จะเป็นอีกแบบนะกับการเดินพิพิธภัณฑ์แล้วแบบมีเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ภัณฑารักษ์อะเดินส่องไฟฉายให้เราอะเป็นบรรยากาศที่แปลกเหมือนกัน
ถ้าเราจะเข้าไปข้างในเงี้ยเราเสียค่าเข้าไหม
ถ้ามาในช่วงเทศกาลไม่เสีย คือวันนี้ชมฟรีแต่ว่าปกติจะเสียใช่ป่ะแต่เหมือนช่วงก่อนอันนี้ไม่เสียเพราะว่า อะไรนะเหมือนเขาปิดปรับปรุงแอร์อะไรสักอย่างอ่ะก็เลยให้เข้าฟรีแต่ว่าตอนนี้น่าจะเก็บตังค์ละร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็มาเที่ยวเล่นสนุกสนานเฮฮาได้ก็นอกจากมาถ่ายงานตรงนี้ใช่ป่ะเรามารำลึกอีกอย่างหนึ่งก็คือมางานที่ห้องสมุดตรงนู้นห้องสมุดตรงนู้นเป็นงานอะไรวะนิทรรศการย่อยเกี่ยวกับราชดำเนินซึ่งวิดีโอก็ยังไม่ได้ตัดจำได้ว่าคอนเทนต์ดีมากเพราะว่าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับราชดำเนินที่แบบเป็นราชดำเนินที่เราแบบไม่ค่อยได้ยินบ่อยนักเราจะรู้จักเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักมากกว่าว่ามันมีเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันยังเป็นคำบอกเล่าจากปากของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นจริงๆแล้วก็เป็นผู้อาวุโสที่อยู่ในพื้นที่นั้นแล้วก็มีประสบการณ์ร่วมในเหตุการณ์ในนั้นในถนนสายการเมืองนี้อะไรเงี้ยราชดำเนินอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะถ้าเรามาย้อนดูบทสัมภาษณ์คือดีแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวคือยังไม่ได้ตัด
แล้วมีแผนว่าเราจะได้ดูไหม
มีแผนไหมหรอคิดอยู่ว่าจะเอามาตัดเพราะว่ามันเป็น record ที่แบบเฮ้ยมันสมบูรณ์มากเลยนะในการที่แบบทุกคนเรียบเรียงเรื่องเล่ามาแล้วแล้วก็มันเป็นอาร์ไคฟ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ที่แบบเฮ้ยช่องเราก็มีคอนเทนต์แบบนี้เหมือนกันว่ะปกติแล้วคอนเทนต์เราแบบบันเทิงอย่างเดียวไงคราวนี้เราแบบเรามาคอนเทนต์ที่แบบมีสาระที่เป็นแบบ
เป็นสายจริงจังขึ้นมาบ่อย
สายจริงจังขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำได้อีกครั้งหนึ่งที่เคยมาที่นี่ก็คือมาจัดงานมาช่วยเขาจัดงานละกันอย่างนี้
สุดยอดยิ่งใหญ่เลยงานนั้น
สุดยอดยิ่งใหญ่มากใหญ่กว่า Night at Museum วันนี้
เออเออใช่ใหญ่กว่าจริง
ใช่ใหญ่มากงานนั้นใหญ่มาก
วุ่นวายกว่ามาก
วุ่นวายกว่ามาก
เหนื่อยมากสนุกมาก
ใช่เวทีแบบเหมือนมีอะไรเป็นกลางเต็นท์น่ะเป็นเต็นท์ผ้าใบอะไรอยู่ตรงกลางงานนั้นคืองานยังคิดกล้าฝัน
เออ
มหกรรมยังคิดกล้าฝันก็บูธเต็มแน่นมากถือว่าเป็นบรรยากาศการออกรอบเนาะที่แบบบรรยากาศดีแต่ว่าช่วงนั้นไทม์ไลน์ในการจัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจัดสิ้นเดือนตุลาแล้วยังเป็นปลายฝนต้นหนาวอยู่อะไรเงี้ยก็ฝนถล่มไปวันหนึ่งปักธูปปักตะไคร้กันไป
ก็ไม่จางลง
ก็เป็นการทำงานที่แบบสนุกสนานนะเราก็มีประสบการณ์กับมิวเซียมสยามเยอะเหมือนกันเนาะเออแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ exclusive ด้วยนะฮะ <laughs> อารมณ์แบบว่าเดินไปเดินมาเนี่ยซุ้มแบบหลังเวทีเวทีเอาไมค์ไปต่ออะไรเงี้ยเออวันนี้แบบมาแล้วมาเดินชิลๆอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานว่าในงานแรกๆที่หลังจากที่เราแบบล็อกดาวน์โควิดถ่ายแต่ในสตูมาแบบทั้งปีได้ออกมาแบบนอกรอบแบบมากินมาอะไรอย่างงี้บ้างเออ
ใช่ เป็นปีที่เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
ใช่
มันเร็วทุกอย่างทุกอย่างมันรวดเร็วมาก
ใช่แล้วเราก็เลยแบบมางานนี้ก็แบบเฮ้ยมี Night at Museum กล้าจัดเราก็มาของกินอร่อย
อืม มันชิลดีนะงานเนี้ย
ใช่แล้วแบบวันนี้มามาถูกวันด้วยแหละเลือกมาวันสุดท้ายแล้วก็มาถ่ายวันสุดท้ายนี่ก็คือแบบบรรยากาศดีมากอากาศเย็นสบายสองสามวันก่อนหน้านี้ไม่เย็นวันศุกร์ร้อนวันศุกร์มานี่ก็ร้อนทุกอย่างของกินดูหอมมากเลยหอมชีสหอมเนย
แต่คนก็ไม่น้อยนะคนไม่น้อย
แวบมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะวาร์ปมานะเฮ้ยเราจะบอกว่าเราชอบอาคารมิวเซียมสยามเฮ้ยเก่งจะถ่ายรูปส่งอาจารย์ไม่ใช่เหรอนี่ไงมันเป็นอาคารที่ balance กันนะใช่ถ้าเก่งอยู่ตรงกลางอ่ะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงประมาณที่เช็คอินเมื่อเช้าอ่ะเก่งจะถ่ายเก็บตึกทั้งตึกได้แบบสมมาตรอ่ะอ่ะฟ้องอาจารย์แล้วนะเก่งมาทำงานอื่นในงานนอกนะฮะ
มันต้องมาทำวันอื่นละเพราะวันนี้ไม่ทันละ
คือเราจะบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งอะที่มิวเซียมสยามอะเขาเคยจัดงานก่อนจะเป็น Night at Museum ของรอบเนี้ยคือเขาจัดเป็นแบบเหมือนยิงเหมือนยิง
อืม
mapping อะให้เห็นแบบความเคลื่อนไหวแบบเหมือนเป็นลายเป็นลวดลายเป็นศิลปะของตัวอาคารอะ
อืม อืม
เออตอนนั้นก็มาดูก็ประมาณนั้นแหละนี่ก็แบบมีวิวดีมีแบบมีอะไรให้เราแบบถ่ายรูปเล่นข้างหน้าหน่อยเล่นแสงเล่นเงาเนาะใช่ต้องไปลองเล่นกันปะอันนี้ว่างอยู่อันนี้ว่างอยู่ ใช่พี่บอยต้องไปอยู่ฝั่งนู้น รู้สึกว่าตัวใหญ่มากอะจริงถ้าเราต้องยืนบนนี้หรอ
อันนั้นคือช่องอะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นช่องลูกตาปะ
เออ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่
แต่พอยืนตรงนี้ก็จะตัวใหญ่ อยากเป็นยักษ์ถ้ายืนใกล้จะเป็นอย่างนี้ ชอบจะคิดถึงแบบงานในนี้เหมือนกันนะมันมีครั้งไหนวะที่เขาจัดงานตรงเนี้ยแล้วแบบเป็นไฟอะเป็นไฟแล้วเป็นชิงช้ารอบนั้นก็สวยเออพอมาดูใกล้ๆเฮ้ยเขาก็พันผ้าสามสีอยู่นะ <laughs> ใช่ปะเขาผ้าสามสีแต่จริงๆตรงนี้ก็สว่างดีนะ นี่ก็เป็นวิวแบบบรรยากาศกลางคืนที่แบบว่าสบายๆแล้วมันเราจะมาเอาอะไรวิวต้นโพใช่ไหมเพราะว่าวิวได้ต้องมาอยู่นี้ต้องวิวนี้
ใช่ เราไม่ได้มางานแบบนี้มานานมากเลย
ใช่ไม่ได้งานแบบนี้เป็นนานมากเหมือนรู้สึกว่าหมดปีไปแล้วอะ
หมดไปดื้อๆ
หมดแบบถอนหายใจทุกเดือนอะถอนหายใจแล้ว
อืม
ใช่
ผ่านไปหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็วันนี้เรามีของให้เก่งมากินด้วยเว้ยเก่งจะกินเลยไหมคือเรื่องมันมีอย่างนี้อธิบายก่อนนะคือวันนี้เราไปที่งาน TEDx เจริญกรุงมาคอนเซปต์เป็นแบบลงมือทำเพื่อแบบให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นผู้สนับสนุนใจดีที่สนับสนุนขนมสนับสนุนอะไรที่มันเป็นแบบ zero waste อย่างเช่นแบบน้ำดื่มอย่างเงี้ยน้ำดื่มก็ไม่ใช่ขวดพลาสติกนะเป็นขวดกระป๋องที่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้ซึ่งแบบเราลองแล้วเว้ยมันบางมากกินเสร็จปุ๊บบี้ปุ๊บเนี่ยกระป๋องอะสามารถฉีกออกมาได้เว้ย
อืม zero waste ของจริง
เออเป็น zero waste มากอะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นยาสีฟันแบบที่เป็นเม็ดเข้าปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อืม เคี้ยวเหมือนแอนตาซินเนาะเหมือนแอร์เอ็กหรอ
ได้ ใช่เคี้ยวเหมือน แอร์ เอ็กซ์ อะแล้วก็เอาแปรงสีฟันมาแปรงได้ซึ่งยังไม่เคยลองนะว่าเป็นไงแต่เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกที
อืม อืม
แล้วก็มีอย่างก็คือเป็นขนมเป็นแท่งบาร์เป็นขนมเบรกน่ากินมากเดี๋ยวให้เก่งลองกินดูนะฮะนี่แบรนด์นี้เขาชื่อว่าลาวีบาร์
ฉันต้องยืนไหม
เดี๋ยวนะ
ลาวีบาร์ยืนสิยืนสิ
ยืนสิยืน
แบรนด์นี้เขาชื่อลาวีบาร์ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารนะฮะอาหารทะเลและถั่วนะฮะเป็นโปรตีนบาร์รส
ยืนจูนยืน
peanut butter ลองกินดูลองกินดู
กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นเหมือนตุ๊บตับเหรอ
แบ่งหักแบ่ง
ตุ๊บตับใช่ปะฮะ เออแต่ว่ามันนิ่มกว่าที่คิดเยอะเลยนะ มันคือถั่วแล้วก็รสชาติถั่วมาก
ถั่ว
ถั่วตัดเหรอ
อืม นี่ลองชิมดูเราจะยังไม่บอกส่วนผสมของมันจริงๆให้ฟังอยากให้กินกันก่อน
เอาจริงๆมันจะเป็นเอาจริงๆปะถ้าเกิดเขาพูดว่ามันมีการใช้ของที่แบบ reuse อะไรอย่างเงี้ยฉันว่ามันจะเป็นเศษอาหารแน่ๆเลย
Zero waste
น่าจะเป็นเศษอาหารแน่
บ้าใครเอาเศษอาหารมาให้กินวะ
ปลาเชงอะ
โอ้โห น้ำดื่มอะไรนะ
น้ำหมักปลาเชง
มันน้ำหมักปลาเชงใช่ไหม
อืม
จริงๆรสชาติอร่อยนะ
อืม
มันเหมือนถั่วตัดแต่ว่าเก่งลองเอาคำว่า crustaceous ไป search ดู
กระบองเพชร
อันนั้นมันแคคตัส
เดี๋ยว
อ่าโอเค
แต่ว่ารสชาติดีนะแต่ว่ามันมีความกลิ่นถั่วแรงๆอยู่แหละมันก็เลยกลบตัววัตถุดิบหลักของมันไป
จับตอนแรกนึกถึงว่ากะละแม
เออแต่ว่ามันนิ่มนะมันไม่ใช่ตุ๊บตับแบบแข็งๆขนาดนั้นอะ
C R U S
T A C E A N
กุ้งเหรอ
เติม S ด้วย
มันเป็นสัตว์ที่มีเปลือกตระกูลสัตว์
อ๋อมันถึงมีกุ้งใช่ไหม
จะมีพวกเปลือกอ๋อมันเป็นพวกเปลือกเหรอสัตว์เปลือกแข็งอะ
อ๋อไม่ใช่ต้องคำนี้ป่าวะอ่ะลองลอง search ไปทีละอันอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ D A T E S
ส่วนผสมกี่หมื่นอย่างคะเนี่ยอันเท่านี้
D A T E S เหรอ
อือฮึ
อินทผลัม
อินทผลัมมี nut แล้วก็มีเซา
เออเออหนืดๆนี่คืออินทผลัมเนื้ออินทผลัมแล้วก็จะมี nut ก็คือถั่วแล้วก็จะมีกลิ่นของ peanut butter นิดนึง
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละถ้าเราโชว์เมนูนี้ให้ทุกคนเห็นนะแต่ว่าเก่งอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอยู่บน
ทำไมอ่ะ
peanut butter
ไหน
อ๋อโอเค
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เนาะ
หนอนไหม
คือกินได้
กินได้
มันคือดักแด้ดักแด้กลมๆเล็กๆอ่ะตัวเท่านี้
กินดักแด้ทำไมหรอ โอ้ my god
ใช่เราก็ถึงว่าทำไมเรา search หาอะไรแล้วไม่ไม่เจอสักทีวะไม่อยู่หน้านี้เลยเนี่ย
ไม่ไงเพราะว่าปกติอะเขาเอาไหมออกแล้วตัวหนอนอ่ะมันไม่ได้ไปทำอะไรเขาก็เอาไปกิน
อ่า เป็นไงมั่ง
รถด่วน
รสด่วนมันจะเป็นตัวแห้งๆอัน
รถด่วนตัวยาวหนอนไหมจะ
เออ
อัน
ตัวอ้วน
หนอนไหมตัวอ้วนๆฉ่ำ
ใช่
โปรตีนชั้นดี
ใช่
ๆ
เลย
อ่อนด้วย
ฉันได้คิด
แล้วโปรตีนสูง
ไม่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 ฉันได้
ใช่ใช่
โปรตีนสูง
คิดถึง อินทผลัมฉันกินอินทผลัมอยู่ทุกคนจะกินได้ถ้าเกิดทุกคนแปลภาษาอังกฤษไม่ออกเลย แค่นั้นเลย
ก็อย่าลืมไปติดตามร้านนี้กันนะฮะลาวีบาร์นะเขามีแอดลาวีบาร์ให้ด้วยนะนี่
มัน มันไม่ได้แย่นะมันอร่อยนะ แต่แค่พอมารับรู้ความจริงแล้วมันแบบ
มากินแบบเนี้ยที่มันแปรรูปแบบที่มันไม่เห็นหน้าแล้วไงตอนนี้คือแบบ
อืม อร่อยอร่อย
กินได้เลยอ่ะ
ตอนนี้อร่อยเป็น feel ขนมไ
อืม
อืม
ง
ไม่ได้มีความรู้สึกอยากแหยงกินเข้าไปแล้วถ้าเกิดไม่รู้ว่ามันมีหนอนไหมก็จะกินเป็นรสชาติอินทผลัมกับ
อืม
เออ
ถั่วนวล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 ไป
ไม่เพื่อการกินแมลงอ่ะมันไม่ได้เลวร้ายเว้ยแต่ว่าแค่เราไม่เห็นตัวมันอ่ะก็พอจะบดจะขยี้จะบี้อะไรมาเอาเต็มที่เลยพี่
ใช่ อืม
เออเพลงเนี้ยเพลงนี้เขาใช้ในงานเนี้ยไปทุกงานเนี่ยใช้เพลงนี้หมดเลยนะ อ๋อวันนี้ไปงานเทสก็คือเมื่อกี้ของกินนี่อร่อยมากคืออย่างนี้
อืม
มีของกินแปลว่าของกิน
ของกินเขาอะ ด้วยความที่เขาจัดเป็นเทสเจริญกรุงอะแล้วเทสเจริญกรุงเขาก็มีโปรเจกต์ของเขาคือเจริญกรุงพุงกลาง
อืม
ค่ะตะเลยกูภูกลางค่ะ
ใช่คือเจริญกรุงพุงกลางเขาก็มีแบบเมนูอาหารของเจริญกรุงอะ
ตรงกลาง อืม
มาให้เรากินใช่แต่เรากินอะไรมากไม่ได้คือส่วนใหญ่มันอาจจะเผ็ดไงเราก็เลยแบบเลือกอะไรที่มันไม่เผ็ดก็ได้ก็เลยเป็นไก่กระเทียมไปแล้วกัน basic แต่ว่าด้วยความที่งานก็เป็นงานที่เรียกว่าต้องจัดภายใต้มาตรการโควิดเพราะว่ามันอยู่แบบช่วงที่แบบยังต้องบริหารจัดการให้ดีอ่ะคนมันก็เลยน้อยแล้วก็ต้องแบ่ง
อืม
route การเดินทางก็แบ่งเป็นเส้นแต่ว่าก็ถือว่าได้ไอเดียดีนะเพราะว่าคอนเซปต์ที่เขาพูดก็อยากจะพูดแบบว่าเป็นคลายล็อกอยากให้คนอ่ะปลดล็อกอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแบบลงไปทำลงไปทำสิมันมีเรื่องที่แบบว่าบางทีคนมีไอเดียแล้วก็เรามองเห็นปัญหาอยู่แล้วตลอดเวลาคำถามก็คือว่าทำไมมันถึงไม่มีคนลงไปแก้ปัญหาวะมันมีแต่คนบ่นมันมีแต่คนเห็นนะมันก็เลยเป็นคอนเซปต์เขาที่แบบเขาอยากจัดเป็นโปรเจกต์ในปีนี้ขึ้นมาอืมอร่อยแล้วเขาก็ไม่ใช่แค่ talk อย่างเดียวจะมีส่วนที่เป็นเวิร์กช็อปที่ให้เราได้คิดถึงประเด็นปัญหาที่เขา list มาในในงานนะนะแล้วเราก็เหมือนโยนไอเดียกันเหมือน hackathon เล็กๆเอาไอเดียมาแล้วก็อ่ะมาหาว่าตอนนี้ถ้าจะพัฒนาปรับปรุงโปรเจกต์นี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รวมกลุ่มกันอันนี้คืองานวันนี้ที่ไปมาก็สนุกดีก็คือตอนแรกคิดว่าจะไปฟังชิวๆไงงาน TED อ่ะ
ไปมาก็ไม่ชิลเท่าไหร่
ใช่ ใช่ไม่ชิวเท่าไหร่แล้วก็เป็นงานแรกมั้งที่ไปแต่จริงๆพวกงาน TED คงจะเป็นสไตล์นี้กันหลายที่เพราะว่าหลังๆเราจะเริ่มเห็นพวกงานที่เป็นงานเสวนาหรืองาน talk งานอะไรเงี้ยที่แบบเริ่มคัด audience ไม่ใช่แบบว่ามีตังก็จะไปจะเข้าร่วมงานนี้ได้อะแต่ว่าด้วยความที่เขาก็อยากที่จะให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานเขาอะมีเรื่องของ interactive กับตัวงานเพื่อเป้าหมายในเรื่องของการสร้าง community ให้มากขึ้นคือสุดท้ายแล้วไอ้งาน talk ทั้งหลายแหล่เนี่ยทุกวันนี้มันจบปุ๊บมันไม่ได้จบลงที่คนดูกลับบ้านแล้วก็ไปถ่ายรูปลง Instagram อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนี้มันคือ connection มันคือเพื่อนมันคือคนที่รู้จักกันแล้วก็เผื่อแบบเฮ้ยมีไอเดียอยากที่จะทำงานร่วมกันหรือว่าลงไปทำอะไรบางอย่างด้วยกันเนี่ยมันเลยกลายเป็นโมเดลใหม่ที่เราจะเห็นโมเดลแบบนี้กับงาน talk กับงานอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มากขึ้นเรื่อยๆเพื่อแบบลงไปทำอะไรบางอย่างให้มันจริงๆนี่ก็เป็นหนึ่งในงานที่เราก็มาสังเกตการณ์เพราะว่าแต่แบบไปจัดเอง เรากินให้หมดก่อนอ้าวหมดแล้ว อ่าอย่าลืมไป follow กันนะครับ ชื่อว่าลาวีลาวีโปรตีนบาร์จริงๆอ่ะเราควรจะได้ยินคำว่าโปรตีนบาร์บ่อยขึ้นประมาณนี้แหละ เป็นธีมปีนี้แหละที่เขาพูดถึงเรื่องแบบวิถีชีวิตพูดถึงเรื่องแบบสถานที่ไม่ใช่แถวนี้นะคือด้วยความที่มันก็เป็นมิวเซียมสยามอ่ะเขาก็เลยจะจับอะไรที่มันเป็น mainstream ก็คือเน้นภาพของความเป็นประวัติศาสตร์เน้นภาพของความเป็นชาติเน้นภาพของความเป็นโบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ซึ่งแบบปีนี้กรุงเทพแบบค่อนข้างขับเคี่ยวกันอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีทั้งโฆษกกรุงเทพก็มาเมื่อวันศุกร์วันนี้ก็ชัชชาติก็มามาแล้วเอาไม่จะเห็นเหรอเมื่อกี้
ไม่เห็นไม่ทันเห็นนะ
เมื่อกี้ที่เราเดินไปถ่ายกันตรงนั้นอ่ะก็เราก็บอกอยู่ว่าคุณชัชชาติมาแล้วนะเขาอยู่
รอ
speaker คนสุดท้ายนี่เพิ่งคนที่เท่าไหร่คนที่ห้าเองวะคนสุดท้ายขึ้นประมาณสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มอ่ะ
เราอยู่ถึงขนาดนั้นไม่ได้หรอกเพราะเราอยากกินโจ๊ก
อ๋อเออเราจะไปกินโจ๊กกันต่อใช่ไหมได้ถ้างั้นปิดเลย
เฮ้ย เอาดิ
เธอเป็นไหมนั่งอยู่ที่หญ้าแล้วไม่รู้เป็นอะไร
อืม
อะไรอ่ะ
ดึงหญ้าเล่น
เป็นเป็นเหมือนกัน
เนี่ยตอนนี้นั่งดึง
เออ
เนี่ยชอบมากเลยอ่ะแบบนั่งย่างอ่ะ
เออชอบดึงหญ้าแต่วันนี้หญ้ามันเย็นเย็น
ใช่พื้นมันเย็นด้วยแหละอากาศเย็น
ชอบนะ จึงเป็นคันตูดแต่ย่าแทน
อืม อ๋อ
เออใช่สรุปนี้เราเทปอะไรเนี่ยเราเทปชื่อว่าหลอกเก่งให้กินหนอนไหม
ไม่
ขนมหนอนไหมขนมหนอน
หน่อยไหม
ใช่แต่เราชอบอันนี้มากเลยเว้ยอันนี้คือแบบจำลองเนาะของแบบป้อมเมื่อก่อนก็คือป้อมบางกอกซึ่งก็ถ้าใครเคยดูเรื่องบุพเพสันนิวาสป้อมนี้เกี่ยวข้องกับยุคนั้นเพราะว่าเป็นป้อมที่ทหารฝรั่งเศสสร้างใช้ภูมิปัญญาฝรั่งเศสสังเกตว่าเป็นป้อมรูปดาวคือกันได้ทั้งทางบกและทางน้ำฝั่งนี้คือทางบกฝั่งนี้คือทางน้ำที่นี่ตรงนี้ที่ตรงนี้เลยเนี่ยชื่อป้อมบางกอกไงก็เลยอยู่ตรงปากแม่น้ำตรงบางกอกซึ่งแผนเขาที่จะสร้างก็คือสร้างเป็นป้อมสองป้อมคู่กันปิดปากทางเข้ากันแบบโดนล้อมโดนอะไรเงี้ยกันการจู่โจมทางน้ำป้อมนี้เท่มากแต่ว่าเหมือนหลังจากที่พระเพทราชาเปลี่ยนราชวงศ์เป็นบ้านภูหลวงอ่ะเหมือนก็จะรื้อป้อมทิ้งเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเสี้ยนหนามคลางแคงใจอะไรเงี้ยเอาฝรั่งเศสออกไงใช่ป่ะไม่แน่ใจแล้ว
อืม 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 อันนี้คือที่อยุธยาเหรอ อืม อืม อืมแต่กว่าจะเขาจะสร้างได้ขนาดนี้
ใช่อลังการมากเลยนะจริง ใช่แล้วแล้วเราก็ลงมาแล้วทำแบบประเมินจากการเรียบร้อยแล้วนะฮะสิ่งที่พี่เจ้าหน้าที่นะฮะได้บอกกับเราไว้ว่าสามารถที่จะสุ่มหยิบโปสการ์ดได้เลยเราก็เข้าใจว่ามีหลายแบบแต่หยิบมาทุกครั้งก็จะได้ปลัดขิก ฮะพร้อมคำอธิบายว่าปลัดขิกคืออะไรนะฮะแล้วก็บรรดาแผ่นรองแก้วต่างๆนะตอนนี้เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใต้ดิน
ในสถานี MRT
ใช่สถานี MRT สนามไชยเหมือนเป็นแหล่งโบราณคดีคือจริงๆแล้วมันเกิดเหตุว่าว่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมันขุดผ่านพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ก็คือเป็นกลางเมืองเก่าแหละก็คือรัตนโกสินทร์ยุคแรกเลยแหละเขาก็เลยแบบมีพื้นที่เห็นเป็นซากกำแพงเมืองเก่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยดำริว่าเฮ้ยก็คงจัดเป็นแบบสถานที่ที่แบบเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนได้มาได้เรียนรู้ความรุ่งเรืองในยุคก่อนก็จะมีแบบอะไรต่างๆให้เราได้ดูตรงนี้ก็จะเป็นให้เห็นนี่เลยว่าเป็นแบบพื้นที่ขุดค้นซึ่งมีขวดน้ำลงไปด้วย
เดี๋ยว
จริงๆก็จะลิงก์ลิงก์กับข้างบนเหมือนกันนะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจเป็นพิพิธภัณฑ์ใต้ดินแห่งแรกด้วยฟรีนะไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ใครถ่ายรูปที่สถานีสนามไชยแล้วอ่ะก็เดินมานี่ถ่ายรูปเล่นที่นี่ต่อได้ทางเดินตรงนี้แบบให้เราเดินดูแบบข้างล่างได้เลยเนี่ยมีแบบเป็นตัวอิฐการวางไม้การวางอะไรอย่างเงี้ยโครงสร้างอะไรเงี้ยก็เก่าๆแล้วนี่ก็อะไรเหรอเขาบอกว่าขุดมาจากหลุมด้วยคืออะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์เหรอ
ไม่ใช่ไดโนเสาร์มันคืออ๋อนี่ขุดได้จากที่นี่เลยนี่นะเนี่ยท้ายวัดพระเชตุพนเนี่ยเป็นกระดูกวัวยุคเก่าแล้วก็เป็นพวกแบบของเครื่องกงเครื่องแก้วถ้วยชามอะไรเงี้ยเครื่องปั้นดินเผาก็คือพื้นที่แถวนี้เลยเว้ยของแถวนี้เลยเว้ยใช่แล้วเหมือนกับว่าตรงเนี้ยไอ้พื้นลายพื้นเขาอะมันเชื่อมกับตัวโครงสร้างของเขาข้างล่างด้วยนะมันก็เลยเป็นลายนี้ข้างบนมีนี่ด้วยข้างบนมีนิทรรศการให้เราได้ดูเล่นๆเราชอบความแบบเราชอบความแบบมีแบบเป็นก้นหอยเป็นลายลายอะไรแบบเหมือนเป็นสิ่งที่แบบทำที่นี่อ่ะเป็นลวดลายที่เราเห็นได้แบบที่พื้นที่เนี้ยพื้นที่แบบตรงเนี้ยเหมือนแนะนำมิวเซียมสยามปะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้เป็นนู่นนี่นั่นโน่นเฮ้ยแต่พอขึ้นมามองข้างบนนี้แล้วอ่ะเรามองลงไปข้างล่างอ่ะคือแบบสวยมากนี่คือแบบแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีที่บอกว่าในพื้นที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันรุ่งเรืองมากแค่ไหนในยุคก่อนเนาะปัจจุบันก็ยังรุ่งเรืองอยู่จะบอกว่ามันเคยรุ่งเรืองมาก็ลืมไปว่าอ๋อเกิดที่กรุงเทพ
มา เป็นเรื่องยากที่เราจะเจออะไรแบบนี้แถวนี้ปกติจะไปนู่นอะแถวฝั่งธนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า มันไม่มีโอกาสได้มาขุดค้นแหละเอาเข้าจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าพอตรงนี้มันคือใกล้พระบรมมหาราชวังมากๆแล้วมันก็เป็นพื้นที่หลวงอ่ะโอกาสที่เราจะได้ขุดค้นแถวนี้มันยากเป็นตึกเป็นอะไรไปหมดละเป็นอาคารไปหมดแล้วก็ถือว่าการได้ทำรถไฟฟ้าใต้ดินตัดผ่านแถวโซนนี้เนี่ยก็ได้เห็นโครงสร้างยุคเก่าคือถ้าดูจริงๆนะตรงนี้นะโครงสร้างเดิมนะอยู่แบบลึกจากตรงชั้นนี้ลงมาเยอะมากเลยนะสี่สิบห้าสิบเมตรเลยมั้งสามชั้นนี่คือส่งมาสามชั้นแล้วอะถ้าใครอยากจะมาก็มาดูที่นี่ได้ที่สถานีสนามไชยก็ถ่ายรูปข้างในมีท้องพระโรงสวยงามมาก
ใช่ อืม
แล้วก็เดินมาตรงนี้ได้นะฮะติดตามคลิปต่างๆของพวกเรานะฮะ Boom Channel ได้นะฮะช่องทางต่างๆก็เดี๋ยวขึ้นให้ตอนท้ายคลิปโอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยแล้วถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็กด Subscribe ให้เราเหมือนกัน
ใช่
ถ้าไม่ชอบยิ่งต้องกดสั่นกระดิ่งไว้เตือนด้วยตลอดเวลานะฮะ
ถ้ายิ่งไม่ชอบยิ่งต้องมาคุยในคอมเมนต์
ใช่ ใช่ยิ่งไม่ชอบยิ่งต้องมาคุยในคอมเมนต์นะฮะก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะฮะพบกันใหม่เทปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามสำหรับวันนี้ไปละลาไปพร้อมกับปลัดขิก จะโดนแบนไหมอะ
ไม่ดู
จะติดเหลืองไหมอะปลัดขิกเนี่ยบ๊ายบายไอ้ต้องปิดแบบบล็อกเกอร์ป่ะ YouTuber